สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ อันนี้เป็นไม้อวบน้ำนะคะ หรือว่าเป็นตระกูล Succulent นั่นเองนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ น้ำก็ไปเก็บไม้มานะคะเพื่อนๆ ไม้อวบน้ำเหล่านี้นะคะเพื่อนๆ น้ำจะเอามาทำเป็นแม่พันธุ์ในสวนนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาลง กระถางดินเผานะคะ เพื่อนๆ เพื่อเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราซื้อบ่อยๆเนี่ยนะคะ อ่าเราก็จะต้องซื้ออยู่ตลอดเวลา ถ้าเป็นแบบว่าซื้อมาขายไปได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเป็นแบบซื้อมาขายไปได้นะคะ แต่วันนี้คือน้ำจะเอาไว้อ่าสำหรับขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะคะ ไม้พวกนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะคะเพื่อนๆ อย่างตัวเนี้ย อ่าจะใช้วิธีการวางใบนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ตัวที่น้ำเลือกไว้นี่นะคะ ก็จะใช้การวางใบนะคะ อ่าในส่วนหนึ่งก็จะพาแบ่งขายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้ในโรงเรือนคือแดดก็กำลังส่องนะคะ นี่ส่องเข้ามาทั้งโรงเรือนเลยนะคะ แดดยามเย็นนะคะ ช่วงนี้คือห้าโมงเย็นนี่หมายความว่า ทั้งโรงเรือนนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูนะ เนี่ยค่ะ ทั้งโรงเรือนนะคะ แดดห้าโมงเย็นเนี่ย จะส่องเข้าไปทั้งโรงเรือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในโรงเรือนเนี่ยคือน้ำจะตั้ง ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นเงาน้ำไหมเงาน้ำก็จะบังเนาะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ก็คือ จัดไปแล้วนะคะ สวนถาดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นสีสันที่แบบว่าแดดยามเย็นนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปผสมดินกันนะคะ ดินนะคะเพื่อนๆก็ไม่ยากนะคะ อันนี้มีเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ทรายหยาบนะคะ แล้วก็อันนี้แกบเผานะคะ อ่าขุยมะพร้าวร่อนละเอียดนะคะ อันนี้เปลือกไข่ป่นนะคะ อ่าอันนี้ peat moss นะคะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ อัตราส่วนนะคะเพื่อนๆแล้วแต่อ่าสวนที่ตัวเองอยู่เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ น้ำก็จะกะปริมาณแล้วก็ผสมดูเอานะคะว่าอ่าปริมาณขนาดเนี้ยเหมาะกับสวนของเราหรือยังนะคะ เหมาะกับสภาพพื้นที่ของเราหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่ง วันนี้คือน้ำเทกองไว้ให้ให้เห็นก็จริงแต่ว่าเนี่ยอย่างตัวเนี้ย น้ำขยำไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าลืมที่อาจจะทำคลิปนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมาผสมกันเลยค่ะ ถ้าใครมียากันราที่เป็นสารเคมีจะใช้ด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือใครจะใส่ สตาร์เกิลจีหรือฟูราดานด้วยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการไล่แมลงไล่มดไม่ให้คาบเพลี้ยแป้งนะคะ มาเกาะราก ไม้อวบน้ำของเรานะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ เวลาเราให้ อ่าปุ๋ยให้อ่าดินไม้อวบน้ำเราเนี่ยเราจะให้ไม่บ่อยนึกออกไหมคะ แล้วตอนนี้ในดินก็จะมีความแห้งความชื้นที่พอเหมาะ มดก็จะคาบพวกเพลี้ยแป้งนะคะ มาเกาะที่รากนะคะ เหมือนเป็นราขาวๆที่รากนั่นเองนะคะ เพื่อนๆอ่าน้ำถ่ายจากมือถือนะเพื่อนๆเสียงก็จะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ติดไมค์เนาะ ใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆในการทำงานทุกครั้งนะคะ นี่ก็เตรียมเปลี่ยนถุงมือได้แล้วดึงแรงไปขาดนะคะ เปลือกไข่ป่นเนี่ยใส่ไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพื่อเป็นการเสริมแคลเซียมให้กับไม้อวบน้ำของเรานะคะ ถ้าใส่เยอะเนี่ย อ่ามันจะจับกันเป็นแพหมดเลยนะคะ มันจะทำให้ดินของเราเนี่ยกระด้างไปนะคะ คือใช้แทนปูนขาวได้เลยนะคะเพื่อนๆ อ่ามันจะมีฝุ่นนะคะ ถ้าใครมีแมสใส่แมสด้วยนะคะ ฝุ่นฝุ่นก็มาจาก เพอร์ไลท์ vermiculite แล้วก็แกลบเผาของเรานะคะ แกลบเผาเนี่ยเพื่อเพิ่มความเป็นด่างให้กับดินของเรานะคะ เพื่อนๆความเป็นด่างนะคะ เพราะว่าแกลบเผามีฤทธิ์เป็นด่างเนาะ ทรายนะคะทรายเป็นทรายเน้นเป็นทรายหยาบนะคะเพื่อนๆอืมนะคะ ตัวเพอร์ไลท์ vermiculite นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีแร่ธาตุของเขานะคะ เพอร์ไลท์เนี่ยทำให้น้ำหนักเบา แต่ vermiculite เนี่ยก็จะมีแร่ธาตุอยู่ในตัวนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เหมาะสำหรับ อ่าตระกูลแคคตัส เหมาะสำหรับตระกูลไม้อวบน้ำนะคะ เพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กะให้ได้เนื้อดินประมาณเนี้ยค่ะนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอะไรมันน้อยไปเราก็เติมเพิ่มเข้าไปได้นะคะ หลักสูตรของการผสมคือกะด้วยสายตาเอานะคะเพื่อนๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยละลายช้านะคะ หรือออสโมโคสหรือปุ๋ยไข่ปลานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ใครจะใช้อ่าเป็นสูตรบำรุงต้นผสมกับสูตรเร่งดอกก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ กะเอาให้พอดีกับเนื้อดินนะคะ ไม่จำเป็นต้องให้มาก เพราะเขาจะค่อยๆละลายไปช้าๆนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างวันนี้น้ำจะกะเอานะคะ ให้เพื่อนๆลองกะเองนะคะ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ ในความรู้สึกของน้ำคือเนื้อดินหนักเพราะว่ามีทรายเยอะนะคะ ในความรู้สึกตอนนี้คือเนื้อดินหนักเพราะมีทรายเยอะ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น อ่า vermiculite ลงไปแทนนะคะ vermiculite นี่ก็ลิตรหนึ่ง น้ำซื้อมาจากร้านที่ไปเอาอ่า พืชอวบน้ำด้วยเลยนะคะ ตัวนี้ประมาณสองลิตรได้นะเพื่อนๆน้ำจะใส่หมดเลยแต่ เพอร์ไลท์เนี่ยจะใช้ประมาณลิตรเดียวนะคะ ทำไมถึงใส่ vermiculite มากกว่า เพราะว่าเขามีแร่ธาตุมากกว่านะคะและอีกอย่างหนึ่ง วันนี้น้ำสั่งมาเพิ่มเยอะด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเม็ดเม็ดเขาจะค่อนข้างละเอียดกว่าเพอร์ไลท์ที่ได้มานะคะ อ่า มันจะทำให้ดินเรามีน้ำหนักเบาขึ้นนะคะเพื่อนๆจากทรายหยาบนะคะทรายหยาบมีน้ำหนักนะคะทรายหยาบมีน้ำหนักมันก็จะทำให้ดินเรามีน้ำหนักนะคะ แต่พอเราใส่เพอร์ไลท์กับ vermiculite ลงไปเนี่ย อันไหนมากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะมันจะทำให้เนื้อดินเราเบาขึ้นเนาะ เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ทำเพิ่มจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานเนี่ยทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่เมื่อวานนี้ให้ลูกชายทำแต่เขาไม่มีเวลาทำคลิปให้เนาะวันนี้น้ำก็เลยอ่ามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่า สองคนแม่ลูกต้องช่วยงานกันนะคะช่วงนี้แต่ว่าอ่าด้วยความที่น้องอ่ะติดเรียนนะคะติดเรียนเยอะมากก็เลยเดี๋ยวนี้จะไม่มีเวลาทำคลิปให้กับลุงป้าน้าอาได้ดูเนาะ แต่เขาก็จะสอนไว้ตลอดนะว่าเออมามีต้องใส่ตัวนั้นนะต้องใส่ตัวนี้นะเพิ่มตัวนั้นเพิ่มตัวนี้นะ อ่านะคะ คือเขาจะจะรู้สูตรดินมากกว่าน้ำอีกเพราะว่า เขาอยู่ในกลุ่มนะคะเขาอยู่ในกลุ่มฮาวเทียอะไรที่เขาชอบนะคะเพื่อนๆฮาวเทียไม้อวบน้ำอะไรพวกนี้นะคะนี่เดี๋ยวเราจะวางกระถาง นี่ค่ะเมื่อวานเขาก็ผสมไว้ให้นะคะส่วนหนึ่งวันนี้ก็ผสมเพิ่มใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆเห็นวิธีผสมดินแล้วเพื่อนๆจะร้องอ๋อแบบนี้ฉันก็ทำได้ใครก็ทำได้นะคะไม่ยากเลยเพอร์ไลท์ vermiculite ใน Shopee ใน Lazada มีนะคะ ทรายหยาบทรายแม่น้ำได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆมันจะมีความเย็นกระถางนะคะกระถาง กระถางนะคะ กระแทกนิดนึงนะ กระถางเน้นเป็นดินเผานะเพื่อนๆถามว่าทำไมในหน้าร้อนแบบเนี้ย กระถางที่มีความเย็นในตัวเองคือกระถางดินเผานะคะเพื่อนๆไม้ทุกตัวที่เป็นแม่พันธุ์น้ำจะลงเป็นกระถางดินเผาทั้งหมดเลยนะคะ อาจจะพูดเร็วนะคะเหมือนเร่งเวลานิดนึงนะเพราะว่าพอดีอ่าแบตมือถือก็จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้น้ำก็จะเลือกมาเป็นตัวนี้นะคะ วันนี้ชุดนี้คือลงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถ เด็ดใบได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะคะเขาก็จะมีรากนะคะมีรากออกมาแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายมากนะคะเด็ดใบวางก็สามารถติดได้นะคะเพื่อนๆขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะคะ อ่าเห็นไหมคะแล้วก็งอกงอกต้นอ่อนได้ด้วยอย่างนี้ถามว่าจะต้องเอาดินออกไหมน้ำไม่เอาออกนะคะ ฝังเลยค่ะนะคะ ฝังลงไปเพื่อกลบเลยนะคะ อ่า เพื่อไม่ให้รากเขาช้ำและอีกอย่างหนึ่งเพื่อลดระยะเวลาด้วยนะคะเพราะว่าต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะช่วงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำหายไปนะเพราะว่างานเยอะมากนะคะ สองคนแม่ลูกตอนนี้ลูกๆไปโรงเรียนกันหมดนะคะไปมหาลัยแล้วต้องทำงานคนเดียวนะคะเพื่อนๆก็จะหายหน้าหายตาไปนี่นะคะอันนี้คือดินของเขานะดินของเขาที่ชำไม้มาดินตัวนี้จะเป็นดิน ปนทรายธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ดินปนทรายธรรมดาเลยนะคะ นี่นะคะ แต่ละสวนเขาก็จะมีสูตรดินไม่ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เวลาเราได้ไม้มาอ่านี่เห็นไหมคะ นี่ตัวนี้งอกรากเห็นไหมคะใบเขาร่วงปุ๊บงอกรากเลยน้ำก็วางลงไปเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวรอให้เขา อ่า งอกลำต้นขึ้นมานะคะ ตัวนี้หลงรักมากเลยนะคะ ชำใบก็ได้นะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะแตกเป็นอ่าเนี่ยนะคะใบที่ร่วงนะเราชำใบได้เลยทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะงอกเองนะคะเพื่อนๆอ่านี่นะคะเห็นไหม นี่ค่ะ งอกรากงอกต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งลงไปค่ะเดี๋ยวให้เขางอกลำต้นนะคะเราก็ค่อยมาเก็บไปใส่ถ้วยเล็กเล็กๆสำหรับ อ่าขายต่อไปนะคะ เอาไม้เล็กๆนะคะเพื่อนๆดันที่ก้นถ้วยนะ ดันแบบนี้นะคะ ต้นไม้จะไม่ช้ำนะคะรากก็จะไม่ช้ำด้วยนะคะ วางลงไปในรูที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กบเบาๆเท่านี้เองนะคะ เมื่อวานน้องทำมือเก้งก้างมากเลย <laughs> มือน้องใหญ่นะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะเลือกไม้ที่ลักษณะอยู่ใกล้กันใกล้เคียงกันได้นะคะเอามาอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ รูไม้ลงไม่ได้ ก็ เกาะที่ก้นกระถางนะคะเห็นไหมเขาจะหลุดมานี่นะคะจะมีเห็นไหมมีตัวเพี้ยนะคะมีตัวเพี้ยขาวๆนะคะเหมือนลาที่รากนะคะ วางลงไปเนาะ กบดินเบาๆนะคะ เท่านี้เองเพื่อให้ประคองอยู่เพราะเดี๋ยวพอเวลาลดลดลดน้ำนะคะเพื่อนๆเวลาเราลดน้ำเนี่ยนะคะน้ำก็จะกดทับดินลงไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะเพื่อนๆช่องว่างที่เว้นเว้นห่างเขาไว้บ้างนี่นะคะเพื่อ เวลาเขาโตขึ้นนะคะเพื่อนๆอ่าโตขึ้นเขาก็จะขยายลำต้นนะคะอย่างตัวนี้เขาก็จะสูงขึ้นเนาะ พอเขาสูงขึ้นเนี่ยเราก็อาจจะวางไม้ค้ำหรืออาจจะเด็ดยอดให้เขาแตก กิ่งอ่อนที่ลำต้นได้นะคะ ไม้อวบน้ำพวกนี้เลี้ยงง่ายน่ารักมีความสวยในตัวเองนะคะ เด็ดใบขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะเพื่อนๆหาลองเลี้ยงดูจัดสวนถาดดูนะคะมีความคลาสสิกในตัวเองเลยแหละ เนี่ยอย่างเนี้ยพอวางใบทีนึงนะคะก็จะได้สองต้นสามต้นใน อ่าในในในใบเดียวกันนะคะเขาก็จับใส่มาหมดเลยนะคะอย่างนี้นะคะ อ่าเนี่ยใบร่วงนะคะใบร่วงเราวางต่อเลยค่ะ ใบร่วงเราวางต่อเลยนะคะ วางมุมไหนก็ได้ นะคะเดี๋ยวเขาก็จะงอกเป็นต้นให้เรานะคะ อ่าเราก็จัดสวนถาดจัดกระถางไปในตัวนะคะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้เขาจะมีความสูงเนาะ น้ำเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า อ่า ส่วนที่เด็ดใบได้เราจะเลือกมาไว้ในตัวที่เด็ดใบได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆตัวที่เด็ดวางใบได้เราจะเอามาไว้ด้วยกันตัวที่เด็ดวางใบไม่ได้ต้องรอหน่อเราก็จะเอาไปไว้ด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ในอย่างเงี้ยถ้าเราพื้นที่มองแล้วว่าไม่พอขยับได้นะคะเราก็ขยับไปทั้งต้นทั้งดินทั้งกระถางเห็นไหมคะ มันจะง่ายกว่านะ เห็นไหมคะกับการถ้าเราเอาดินจาก ดินเก่าของเขาออกเนี่ยเวลาเราทำงานมันจะยากกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าเราแคะดินออกหมดแล้วต้นก็จะยุ่งวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวรากอ่อนๆของเขาก็จะแทรกมาตามนี้เองนะคะ สามโอเคนะคะเดี๋ยวรากอ่อนๆเขาก็จะแทรกมา อ่ะนี่นะคะเห็นไหมคะวางใบเดียวได้เต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระอะไรนะคะเพื่อนๆแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นวิธีผสมดินนะคะปลูกไม้อวบน้ำนะคะ ง่ายๆเองนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้น่ารักนะคะเห็นไหม ถ้าเราเลี้ยงงามนะคะเพื่อนๆถ้าเราเลี้ยงงามนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่อวบให้เรา ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆมันจะมีปุ๋ยน้ำสำหรับอ่าแคคตัสนะคะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีพัฒนาปุ๋ยน้ำนะคะ แต่ก่อน มันจะเป็นพัฒนาปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบอ่าสำหรับกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวนี้จะมี อ่าปุ๋ยสำหรับฉีดพ่นทางใบสำหรับแคคตัสนะคะ เพื่อนๆลองหาดูกันนะ อ่าขวดหนึ่งก็ประมาณห้าหกสิบบาทนะคะเพื่อนๆนะคะ จะซื้อร้านค้าหรือซื้อตามอ่าในกลุ่มแคคตัสก็ได้นะคะ หรือว่าตามเพจตามอะไรที่เขาขายแคคตัสก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ ใช้ได้เหมือนกันใช้ดีด้วยนะคะ มันจะทำให้อ่าแคคตัสไม้อวบน้ำของเรามีความงามนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นพื้นที่เหลือนะคะ เหลือ ไว้บ้างนะคะ พื้นที่เหล่านี้นะคะอ่าอย่างนี้มันไม่สมดุลเราก็จัดได้เห็นไหมคะ อ่า จัดให้มันสมดุลได้นะคะเพื่อนๆ พื้นที่เหลือเพื่อรอระยะเวลาให้เขาโต สองเวลาเราวางใบเพื่อนๆ เราจะไม่วางใบที่อื่นนะคะ เราจะวางวางใบไว้ใกล้ๆกับต้นแม่เขาเพื่อให้ อ่านะคะ เพื่อให้เขางอก แล้วก็ชินในพื้นที่ของเขานะคะ หมายความว่า ใบเนี่ยเราเด็ดปุ๊บเราวางเราวางไว้ที่โคนเขาเลยเนี่ย อัตราการงอกการเจริญเติบโตนะคะ จะดีกว่าที่เราเอาไปชำที่อื่นนะคะ เพื่อนๆลองดูนะ น้ำทดลองหลายรอบแล้วนะคะ ถึงได้กล้าบอกเพื่อนๆว่าอ่าวางใบที่ใกล้ต้นแม่นะคะ เด็ดปุ๊บวางตรงนี้เลยนะคะ วางในกระถางต้นแม่เลยเนี่ย การงอกจะดีกว่านะคะ การงอกการเจริญเติบโตจะดีกว่า เหมือนกับว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่นะคะเพื่อนๆ หินเราจะโรยเพื่อความสวยงามไหม ถ้าปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ โรยหินได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ จัดสวนถาดโรยหินให้สวยได้เลยนะคะ แต่สำหรับน้ำน้ำไม่โรยหินเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะเอาสำหรับดินพวกนี้ไว้สำหรับวางใบเขาต่อนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำจะไม่โรยหินนะคะ ใบที่หักใบที่เวลาเขาส่งมาให้จากกลุ่มจากเพจอะไรที่เราไปเอฟมานะคะ หรือว่าเราไปเลือกซื้อมาเนี่ย มันมีใบหลุดใบร่วงนะคะ อย่างเนี้ย อย่างที่น้ำ ทำให้ดูเนี่ย คือวางลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวประมาณ สี่ห้า วันเขาก็งอกต้นใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไปวางตากแดดได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ วางเนี่ยนะคะ ตัวนี้ ตรงที่น้ำอยู่นะคะ ก็ จะได้แดดช่วงบ่ายสามโมงไปจนถึงกระทั่งเย็นนะคะ เพื่อนๆ แต่ตอนกลางวันก็จะเป็นสแลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แบตหมดแล้วแค่นี้ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ยังรักและติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ